ตอนคุณมีเขาอยู่ในมือนะ คุณไม่เคยเห็นค่า ไม่เคยคิดที่จะรักษา คุณมั่นใจว่าคุณลำพรจะต้องพึ่งคุณ แต่ตอนนี้คุณลำพรไปมีชีวิตใหม่ และกำลังจะมีความสุขมากกว่าคุณ คุณถึงทนไม่ได้ไง คุณพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะดึงคุณลำพรคืนไง
ไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็อย่ามายุ่งกับคุณลำพรอีก เพราะถึงคุณจะทำอะไรตอนนี้นะ มันก็สายเกินไปแล้ว ตอนนี้คุณลำพรไม่ใช่เมียของคุณ แต่เขาเป็นเมียผม คุณจะโทษใครไม่ได้หรอกนะ นอกจากโทษตัวของคุณเองอะ ที่เป็นคนทำลายทุกอย่างเอง ไหนคุณบอกว่าคุณดีกว่าผมนักหนา อย่าทำให้ผมหัวเราะเยาะได้สิครับ ว่าคุณกำลังทำตัวเป็นไอ้กระจอกอะแย่งเมียผม